แม่ก็ต้องเปิดนิดนึงนะคะตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่เจดีเขาเรียกอะไรนะ
วัดเจดีย์ไอ้ไข่
วัดเจดีย์ไอ้ไข่เราจะพาแม่เนี่ยมาโรยแป้งแล้วก็มานั่งขูดนะคะเพื่อขอหวยแต่สิ่งที่ MadamPam มาวันนี้นะคะมาคนเดียวไม่ได้ค่ะเรามากับพี่สาวของเรานะคะเพราะมาคนเดียวนี่เราจะเหงาเพราะอะไรผัวถือกล้องเราเลยแบบว่าพาพี่สาวมาด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีใครรู้จักบ้างไหมคะอันนี้คืออาจารย์ปิงปองอะค่ะมีผัวทั่วโลกอะค่ะ
สวัสดีนะคะ
ฮะ
แต่งหน้าตามอาจารย์แล้วคุณจะได้ผัวทั่วโลกนะคะ
แต่งหน้าตามอาจารย์
วันนี้เรามาเยือนวัดไอ้ไข่นะฮะ
ค่ะ
มากราบตาไข่ดีกว่านะคะ
เราเป็นคนที่ไม่เล่นหวยนะคะแต่บอกไว้เลยว่าวันนี้เนี่ยแพมจะมาขอว่าให้แพมเนี่ยมีผู้ติดตาม1 ล้าน subscribe
1 ล้าน subscribe นะฮะ
และรวมถึงว่าคลิปนี้แม่ขาพ่อขาขอให้ได้1 ล้านวิวเลยค่ะ
ได้แน่นอน
ถ้ายังไงเนี่ยเราจะมาขอพรกันที่นี่และที่สำคัญค่ะนี่เลยค่ะ แดดแรงอย่างนี้เราใช้ครีมกันแดดน้ำตบคอนเซ็ปต์สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ MadamPam ก็อยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าแล้วก็ต้องบำรุงผิวนิดนึงเพื่อที่ว่าปกป้องผิวจากแสงแดดเพราะวันนี้ค่ะ MadamPam เนี่ยจะพาคุณแม่นันทาเนี่ยไปเดินเที่ยวกันและขอพรนะคะจากวัดพระธาตุนะคะ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะวันนี้เนี่ยโดนแดดกันเต็มๆแต่เราจะปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยผลิตภัณฑ์ Concept Physical Sun Protection Cream ตัวนี้ค่ะ เอาละค่ะและวิธีใช้นะคะกันแดดรองพื้นน้ำตบไม่มันไม่เยิ้มและก็ไม่โป๊ะค่ะเราจะมาใช้กันโดยนี่เลยค่ะเปิดค่ะเราจะมาสาธิตให้ดูค่ะบีบใส่หลังมือค่ะอย่างนี้แล้วพอเสร็จปุ๊บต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 บเพราะหลายคนเนี่ยใช้ผิดวิธีนะคะดูนี่ตบอย่างนี้อนูในนี้เนี่ยมันจะไม่มีน้ำมันนะคะและเป็นผลิตภัณฑ์ที่เฮ้ยตบมาแล้วฉ่ำมากตบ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 ไปให้ทั่วใบหน้าค่ะนี่ทาไปอย่างนี้ตบไปค่ะตบไปค่ะถ้ายังไม่เจ็บก็อย่าหยุดค่ะตบไปค่ะตบไปค่ะยิ่งตบยิ่งเข้าเนื้อในนะคะแล้วพอหลังจากนั้นค่ะเอาดูดีๆบีบใส่หน้าเลยจ้ะ แล้วก็ตบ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 อย่างนี้ค่ะโอ้ตบอย่างนี้ค่ะเลิศ ขาวและกระจ่างใสทั้งวันหน้าไม่ drop อย่างแน่นอนสำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหากลัวหน้ามันหน้า drop นั้นนู่นนี่สารพัดสารเพค่ะเราก็จะออกแดดได้อย่างมั่นใจตบไปอย่างนี้ค่ะ และใครสงสัยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้างเราบอกไว้เลยค่ะทาแล้วออกแดดได้ทันทีด้วยสูตร Physical ช่วยสะท้อนแสง UV บำรุงและมี ACE Pep and White 10 ค่ะช่วยฟื้นฟูผิวและลดเลือนริ้วรอยเพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับพื้นผิวใบหน้าของเราให้สวยเปล่งปลั่งออร่าทั้งวันนะคะและที่สำคัญค่ะปกปิดและมีส่วนผสมของรองพื้นซึ่งคุณสามารถทา และไม่ต้องทารองพื้นอีกทำให้คุณเนี่ยสวยใสแล้วก็เป๊ะปังตลอดทั้งวันนะคะและสวยใสและเป็นธรรมชาติโดยที่หน้าเราไม่ drop ค่ะมีเทคโนโลยี Water Drop เมื่อตบผิวหน้าเบาๆเนื้อครีมแตกตัวเป็นน้ำไม่ควรเขย่าขวดหรือตบที่หลอดก่อนใช้เพราะจะทำให้น้ำกับเนื้อครีมแยกตัวเป็นชั้นนะคะมีจำหน่ายที่ร้าน 7-Eleven watsons ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศและที่สำคัญค่ะมีขนาดพกพาค่ะขายที่ 7-Eleven ด้วยราคา 69 บาทเท่านั้นเองขนาดใหญ่ราคา 250 บาทค่ะหาซื้อได้ง่ายนะคะบอกไว้เลยซื้อแล้วคุ้มมากและขนาดเล็กค่ะราคาแค่ 69 บาทตามหาซื้อได้ใน 7-Eleven แค่นี้MadamPamก็ออกแดดได้อย่างมั่นใจเพราะแดดที่สุราษฎร์ธานีร้อนมากแม่จ๋าแดดร้อนแค่ไหนก็ไม่กลัว
ปลายปี
วันนี้นะคะมันไม่ได้ถ่ายรายการค่ะมาถ่ายรูป
ว่านี่แหละ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
<laughs> นะคะอันนี้ก็แฟนคลับตัวเล็กตัวน้อยนะคะ
ติดตามช่อง YouTube MadamPam ตลอดเลยชอบด้วย
ตายแล้วโลดขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ของอาจารย์ของอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากคุณพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อใช่ไหมคะดีจังเลยนี่เราจะบอกนะคะนี่เดี๋ยวเอาถ่ายไปลงกันในช่องMadamPam นิดนึงอันนี้สาวสกลนครนะคะมาขอผัวกันที่นี่นะคะมาไกลนะคะ
แล้วช่วงนี้ทำอะไรอะ มีน้องอยู่คนนึง
มาไกลค่ะได้กี่ไม้แล้วคะ
เขาแอบอาจารย์มาใน
วันนี้เหรอคะโอ้ยต้อง
ยัง ต้องนับเป็นวัน นี่มาจากสกลกันหมดเลยสวยๆนะคะ
สวย อันนี้คือมาด้วยกันใช่ไหมคะเนี่ยใช่ทีมเดียวกัน
มาด้วยกันเนี่ยพอมาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เลิกคบแล้วแย่งผู้ชายกันนะคะ หนูมาขอหวยหรือขอผัวลูก
ทุกคนต้องหันมาอย่างนี้
ฮะ
รอฝรั่งไม่รู้จะมาเมื่อไหร่อ่ะ
ขอหวยรวยแล้วจะมีผัวใช่ไหมเอาโลดค่ะลูกขอบคุณนะคะดีใจที่ได้เจอกันนะมากอดทีมา
อาจารย์ก็หยุดตั้งแต่ตอน มีนาก็หยุดมาประมาณ เนี่ย6 เดือนแล้ว
หนูดูช่องแม่ทุกวันเลย
ก็ไม่ได้สอน
โอ้ยดีโอ้แม่จะได้มีตังค์ซื้อบ้าน
รอดูอยู่นั่นแหละ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ขออะไรไว้ จริงเหรอขอ
เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเอาหวัดดีค่ะดูสิตั้งแต่มายืนนี่มีแต่คนรู้จักนะคะเอามาถ่ายรูปใช่ไหมคะมาสิคะมาค่ะมาที่นี่เนี่ยแทบจะไม่ได้ถ่ายอะไรเลยถ่ายรูปกับแฟนคลับนะคะ
จริงเหรอ ขอสปอนเซอร์ ขอสปอนเซอร์
หน้าสู้แดดแต่เราก็ยังสวยนะคะ
ไม่ได้ไปไหนเลยที่จริงช่วงนี้แหละ
เราเข้ามาที่ในวัดเจดีย์ไข่ส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะบอกว่าการที่มาที่นี่เนี่ย1คือขอหวย2ขอพรและ3ก็คืออยากจะขออะไรก็ขอนะคะจะสำเร็จผลและส่วนใหญ่ที่คนที่มาเนี่ยตอนนี้ได้กลิ่นประทัดแบบว่า ชัดเจนมากถ้าเรามาขออะไรอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะมีการบนบานศาลกล่าวแต่ของMadamPamเนี่ยมาขอเฉยๆแต่ไม่บนนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าลบหลู่อย่างใดนะคะถ้าใครจะมาก็มาเฮ้ยสกลนครก็มาต่างจังหวัดอะไรมาก็เต็มไปหมดนะคะก็อยากจะลองมาก็มานี่ค่ะและสิ่งที่แก้บนนะคะอีกอย่างหนึ่งนอกจากประทัดก็คือนี่เลยค่ะไก่ชนค่ะตลอดทางเนี่ยมีขายเยอะมากนี่ดูเต็มมากเลยนะคะและถามว่าผู้ช่วยวันนี้ไปไหนคะนู่นค่ะพิธีกรเสริมค่ะถ่ายรูปค่ะอ้อร้ออยู่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะถ่ายรูปกับ FC สวัสดีค่ะ โอ้ยดีใจค่ะได้เจอ
เป็นเพื่อนกันในเฟซ
ขอบคุณค่ะดีใจมาได้เจอกันนะคะ นครนายกหยบไปก่อนค่ะ
พี่แพมเขา
ขอบคุณค่ะดีใจที่ได้เจอกันนะ
พี่แพมสวยมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ เอามาค่ะ ค่ะหนูชื่ออะไรคะ
มาจากนครนายกค่ะมาด้วยกัน
อ๋อมาด้วยกันหนูชื่ออะไรคะ
ชนทิพย์ค่ะ
หนูอะค่ะ
มาดามแพม มาจาก คนตอบตอบแทน
ไม่รู้จักไง มาอยากมาถ่ายด้วยเฉยๆ อยากมาถ่ายด้วย
เดี๋ยวกลับไปจะต้องไปดู
อุ้ยเติมเน็ตก่อนเถอะค่ะ
นะ
ถ่ายติดไหมคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะเนี่ยเราจะบอกไว้เลยว่าเราจะถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่กลางแดดค่ะแต่หน้าเราก็ไม่เยิ้มไม่ละลายนะคะ
ดีใจมากนะคะที่มาเจอ
ขอบคุณค่ะได้มาเจอใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
อันนี้มาขอหวยหรือมาขอผัวคะ
ผัวไม่ไหวแล้ว 60 กว่าแล้วขอให้ลูก
ผัวไม่ไหวแล้ว60 กว่า อ๋อขอให้ลูก
มีผัวเสียทีเพราะลูก37แล้ว
อ๋ออุ้ยตายแล้วรุ่นเดียวกับหนูเลยใช่ค่ะแต่หนูมีผัวเร็ว
โอ้ยถือว่าเป็นความโชคดีของหนูนะ
ใช่ไหมคะอุ้ยปากผิดคอนเซปต์นะคะปากต้องสีบานเย็นตามเสื้อสิคะ
ลมแล้วค่ะ
หนูจะเป็นลมแล้วใช่ไหม
พอดีหนูมาจากวัดยางใหญ่
อ๋อ
คะเนี่ย
เสื้อทีมเขาเตะบอล เขาเตะบอล
1 2 3
และแล้วผ่านไป1 ชั่วโมงก็ยังอยู่กลางแจ้งกลางแดดกันอยู่นะคะไม่ได้ไปไหนค่ะอยู่แต่ตรงนี้แหละค่ะมาลูกมา มาค่ะรอนานแล้วค่ะ อ่ะค่ะอันนั้นแฟนหรือพ่อคะ
พ่อค่ะ
พ่อค่ะ <laughs> พ่อยังหนุ่มอะเนี่ยนี่บอกไว้เลยว่าถ่ายรูปเยอะมากดอกถ่ายกันจนเมมเต็มนะคะถ่ายกันอยู่นั่นแหละถ้าเก็บคนละ20 บาทนี่ดาวรถได้คันหนึ่งแล้วพี่ ใช่ไหม อ้าวเอาไปลูกไป อ๋อหนูหรือเปล่าที่ร้องเพลงไอ้เนี่ยเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวหนูใช่ไหม <laughs> อ๋อไม่ใช่ <laughs> เจนนี่ลิลลี่หรือเปล่าอันนั้นเจนนี่นะคะอันนั้นลิลลี่ค่ะมัดก้าวสูงนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะจูงกันไปแล้วก็ไปหาหวยกันนะคะ
โหต้องจูงเลยเหรอคะเนี่ย
ต้องจูง
ยังไม่ถึงวัยจูงนะคะ
ไม่กลัวพลิกเหมียคำว่าพลิกเหมียคือขาพลิกนะ
เอาใช่ค่ะกลัวพริกเมียนะคะ
<laughs> เดี๋ยวขาพลิกกลัวพลิกเหมียค่ะพื้นแบบว่าไม่เรียบ
ไป ไหว้พระสวยๆสวัสดีค่ะ FC อีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะโอ้ตัวเองอ่ะสวย
สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ
โอ
งั้นปล่อยเขาไปค่ะ
้
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปสักการะนะคะบูชากับ เขาเรียกอะไรนะ
รูปหล่อไอ้ไข่
รูปหล่อไอ้ไข่นะคะแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาจะไม่ให้ถ่ายนะคะห้ามถ่ายเขาห้ามถ่ายแล้วก็จะอยู่กันแล้วก็ไปขอพรนะคะให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอหวยให้ทุกคนด้วย
ใช่ ฝากขอพรไปยังทางบ้านนะคะ
ใช่ค่ะมาอย่างเดียวไม่พอค่ะ MadamPam ได้พรคุณก็จะได้พรแล้วก็ได้บุญไปด้วยนะคะ
ก็ชมคลิปนี้ก็ขอให้
สวยรวยกดไลค์กดแชร์แล้ว
กดแชร์กันด้วย กดไลค์กดแชร์แล้วก็อธิษฐาน
ค่ะ
นะคะอธิษฐานก่อนแล้วก็ไลค์แล้วก็แช่ร์นะคะ
ใช นะคะ
ถ้าเกิดว่าได้ตามประสงค์ก็ต้องมาแก้บน
ไม่หนูไม่กล้าขอไม่กล้าบนบานศาลกล่าวแต่หนูจะข
ขอ
อให้ท่านแบบว่าช่วยดลบันดาล
ดลบันดาลประมาณนั้น
อะไรอย่างนั้นนะคะเพราะเราบางทีอาจจะไม่สะดวกที่จะมานะคะแต่ถ้าใครจะบน
เราทำออนไลน์ได้เราแก้ออนไลน์ได้
เราแก้ออนไลน์นะคะ
ใช่
จุดธูปแล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ต
ใช่
นะคะออนไลน์ก็ได้ค่ะ
หรือว่าทำบุญออนไลน์ได้เหมือนกัน
นะคือดีค่ะจริงเหรอว่าแล้วไง
เจ๊ถามว่าได้ไหมบนผู้ชายหรือเปล่าบอกใช่ค่ะจ้ะ
นะ ลดนะหนูก็บอกว่านี่ขอหวยหรือขอผัวนะเห็นปะ
เข้ากล้องหมดเลย
จริงเหรอ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็แบบว่าเมาส์กันไง
ต่อคิวต่อคิว
ต่อคิวต่อคิวนะคะเราก็ต้องเข้าจุดวัดกรองไข้แล้วก็ใส่แมสนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ปกป้องร่างกาย
กัดไม่ตกกัดไม่ตก
กัดไม่ตกนะคะ
กัดอย่าตก
ตลอดทางที่เราเดินผ่านมานะคะไก่คือเยอะมากเต็มไปหมดเลยนี่คือแบบว่าไก่ที่เขาเอามาแก้บนกันนะคะถ้าใครเนี่ยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็ควรจะมาแก้บนด้วยนะคะเอาสวัสดีค่ะจะไปขับอีกแล้วนะคะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะและสำหรับวันนี้นะคะบอกไว้เลยว่าสู้แสงแดดได้หน้าไม่เยิ้มหน้าไม่มันแต่หน้าเป็นสังขยาเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ถามว่ายังอยู่ทนอยู่นานนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ปิงปองด้วยนะคะที่มาสวยกันในวันนี้นะคะ
ยินดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ มาทำบุญร่วมก
มาทำบุญร่วมกันเพราะพี่สาวน้องสาวก็ต้องเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะและตอนนี้ค่ะหม่อมแม่ทั้งหลายค่ะนู่นค่ะซื้อลอตเตอรี่กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ัน รับรางวัลรอลุ้นนะคะรับรางวัล
รับรางวัล นะคะ รอลุ้น เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาใหม่ใช่ไหมคะมาแก้บนนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่หนูไม่พามาแล้วนะเพราะหนูไม่ได้บนอะไรหนูบอกว่าหนูจะตักบาตรเฉยๆนะคะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะใครหลายคนที่อยากมาที่นี่เนี่ย
แม่จะมาตักบาตรด้วยตักบาตรที่บ้านด้วย
อ๋อโอเคค่ะแม่จะจุดธูปตักบาตรที่บ้านอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะวันนี้เนี่ยไม่สามารถถ่ายทำได้ในทั้งหมดในทุกที่นะคะอาจจะแบบว่ามีจุดเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ได้ถ่ายนะคะก็กราบขออภัย
ด้านใน
เขาแบบว่ามีข้อจำกัดนิดนึงพอดีว่าไม่รู้จักกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ
คือหลายท่านท่านผู้ชมอาจจะรอดูนะฮะอยากจะเห็นว่า
ค่ะ
รูปปั้นไอ้ไข่เป็นอย่างไรนะฮะบรรยากาศในโบสถ์เป็นอย่างไรนะฮะเราต้องขออภัยด้วยค่ะว่าเขาห้ามไม่ให้ถ่าย
ใช่ค่ะแล้ววันหลังเดี๋ยว MadamPam จะมาเที่ยวใหม่นะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยกันแดดคอนเซ็ปต์ทำให้ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้ค่ะ